วันนี้เราจะพามาพบกับคนสวยและเก่งนะคะแห่งอำเภอวาปีปทุมนะคะ
<chuckles> ค่ะ
วันนี้เรามาที่บ้านสวนภูระวีนะคะ
ค่ะ
บ้านสวนภูระวีนี่ตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เอ่อ ตั้งแต่ลาออกจากพยาบาลมาปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ ที่เริ่มทำเกษตรค่ะ
อืมห้าปีแล้ว เมื่อก่อนรับอาชีพข้าราชการเป็นพยาบาลอยู่แล้วทำไมเปลี่ยนชีวิตตัวเองขนาดนี้ล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า หลัก ๆ เลยต้องการที่จะผลิตอาหารปลอดภัยให้คุณแม่ได้ทานค่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเองเลี้ยงเองค่ะ
ทำเองทุกอย่างเลี้ยงไก่ด้วย
ทำเองทุกอย่างใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เพื่อให้ได้
อาหารปลอดภัย
อาหารปลอดภัยที่มีคุณภาพให้คุณแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงยังทำต่อเนื่อง
คืออาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ คือเราหยุดนิ่งไม่ได้ค่ะเรา
ค่ะ
เราต้องต่อยอด
ค่ะ
เอ่อ จากสิ่งที่เรามีอยู่ เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำผิดพลาดมา แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อย
ค่ะ พื้นที่ในสวนนี้ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ๆทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น
ค่ะ
เอ่อ ที่อยู่อาศัยด้วย แล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นฟาร์ม
ค่ะ
อ่า เป็นฟาร์มปศุสัตว์นะคะ แล้วก็จะมีโซนของ
ค่ะ
เอ่อ ที่เป็นแปลงปลูกผักออร์แกนิก แล้วก็
ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะคะ
ค่ะ
อยู่ในฟาร์ม แล้วก็เป็นคาเฟ่เล็กๆในสวน คือหลักๆเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผักเคล อ่า พยายามที่จะทำ เอ่อ ฟังก์ชันของผักเคลเนี่ยออกมาให้หลายๆตัวนะคะเราก็แปรรูปเป็นผักเคลผงบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวผักเคลที่เดียวในโลก
อ๋อ สุดยอดมากเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ พูดถึงความสุดยอดนะคะเพิ่งได้รับรางวัลสุดยอด
ค่ะ
เอส เอ็ม อี
ค่ะ
นะคะ ของสสว
ค่ะ
ในจังหวัดมหาสารคามไป
ค่ะ
ตอนประกวดเนี่ย ประกวดกิจการใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ที่เราส่ง ส่งเข้าประกวดก็คือเป็น เป็น เอ่อ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะคือตอนแรกเนี่ยเราทำเกษตรเฉยๆทำเกษตรเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้เปิดฟาร์มให้คนเข้ามาชมนะคะ
อืม
ทีนี้ อ่า คน ก็ ก็มีหลายคนที่อยากจะเข้ามานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคือมันไม่มีช่องเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้คนสามารถที่จะเดินเข้ามาหาเราได้สะดวกนะคะก็เลยคิดว่าเราอยากทำเป็นร้านอาหารเล็กๆ
ค่ะ
เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่อยู่ในสวน เพื่อที่จะ อ่า เป็นช่องทางให้คนสามารถมาเข้ามาหาเราได้
เหมือนเราเปิดหน้าร้านเอาไว้นะรอต้อนรับเขาอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะหนึ่ง ค่ะ ค่ะ